สวัสดีครับพบกับบ้านสวนมังกรนะครับวันนี้ผมก็จะพามา ขยายพันธุ์โรสแมรี่ปักชำกิ่งนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมก็เป็นแก้วน้ำที่เราไปกินตามร้านกาแฟทั่วไปนะครับ แล้วก็กรรไกรนะครับ เราก็จะมาเลือกเอากิ่งที่เราต้องการนะครับไม่อ่อนมากแล้วก็ไม่แก่มากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะพาตัดเอาเลยนะครับ ได้มาแล้ว นี่นะครับ กิ่งที่เราต้องการ ในเมื่อเราตัดมาแล้วครับเราก็ลูบใบออกนะครับ ให้มันเหลือแค่นี้ครับ เราก็จะเตรียมแก้วพลาสติก ไว้นะครับแล้วก็จะใส่ดินนะครับ เดี๋ยวมาใส่ดินกันนะครับ ไม้ด้วย แล้วก็จะใส่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องใส่เต็มแก้วนะครับใส่ ครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วต่อไปเอาโรสแมรี่มาปักในเมื่อเราเอาดินใส่ ในแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเอาน้ำใส่นิดหน่อยนะครับให้มันชื้นครับ ให้น้ำมันถึงรากเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอา ที่เราตัดโรสแมรี่ไว้นะครับ แล้วก็ปักชำลงไปในแก้วเลยนะครับ ปักให้มันแน่นๆนะครับ นี่ครับ พอปักชำเสร็จนะครับแล้วก็ปิดฝาได้นะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะไปไว้ในร่มนะครับ ก็จะเอามาไว้กับเพื่อนๆผงที่เราชำไว้นะครับ นี่แหละครับต้นที่ปักชำ เรา รากเขาเยอะแล้วผมก็เลยเอามาไว้ใส่ถุงใหญ่นะครับ แล้วก็รอนี่เขากำลังแตกยอด อันนี้ต้นที่ปลูกก่อนนะครับ ในเมื่อน้ำเขาแห้งเราก็มาให้น้ำ มีน้ำขังแบบนี้นะครับ จนกว่ารากเขาจะออกตาม ซอกแก้วนะครับ พอออกเต็มปุ๊บแล้วก็เอามา ขยายลงในถุงดำนะครับ วันนี้บ้านสวนมังกรจบเพียงเท่านี้ ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะมีคลิป ใหม่เรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ